ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยบริการวิเชียรบุรี ภูมิใจเสนอ ครอบครัวคุณธรรมเรื่อง การใช้ของที่มีให้เกิดประโยชน์ วันนี้ คุณยายใหม่มารับน้องฟอร์ดกลับบ้าน วันนี้สนุกมากเลยครับ คุณครูพาทำกิจกรรมมากมาย ครูติ๊กมาส่งน้องฟอร์ด ขึ้นรถกลับบ้าน คุณยายได้สวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย ขณะขับขี่ น้องฟอร์ดได้ซ้อนรถคุณยายกลับบ้าน น้องฟอร์ดถึงบ้านอย่างปลอดภัย พักผ่อนตามอัธยาศัย รับประทานขนมของว่าง เมื่อทานขนมเสร็จแล้ว น้องฟอร์ดด้วยช่วยคุณยายใหม่ทำงานบ้าน ล้างห้องน้ำ ขัดขัดขัด แล้วก็ถูถูถู ขัดขัดขัด ถูถูถู น้องฟอร์ดขัดห้องน้ำด้วยความเพลิดเพลิน คุณยายใหม่ เกรงว่าน้องฟอร์ดจะล้างห้องน้ำไม่สะอาด คุณยายใหม่จึงสอนน้องฟอร์ดล้างห้องน้ำ เมื่อล้างเสร็จแล้ว ตักน้ำราดลงไป วันนี้น้องฟอร์ดเป็นเด็กดี ช่วยคุณยายใหม่ล้างห้องน้ำ เมื่อล้างห้องน้ำเสร็จแล้ว น้องฟอร์ดได้ช่วยคุณยายใหม่กวาดบ้าน น้องฟอร์ดไปหยิบไม้กวาดที่ตักขยะ เพื่อมากวาดบ้าน เมื่อคุณยายใหม่เห็น กลัวว่าน้องฟอร์ดจะกวาดบ้านไม่สะอาด คุณยายก็เลยช่วยสอนน้องฟอร์ดกวาดบ้าน เมื่อกวาดบ้านเสร็จแล้ว คุณยายได้สอนน้องฟอร์ดพับผ้า พับเสื้อ พับกางเกง พับทีละตัวจนเสร็จ เมื่อเสร็จแล้ว น้องฟอร์ดได้นำเสื้อผ้าที่พับแล้วไปเก็บ เมื่อเก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้ว คุณยายได้พาน้องฟอร์ดมาทำกิจกรรมร่วมกันยามว่าง ก็คือการเล่นของเล่น บ้านคุณยายมีขวดน้ำ ขวดน้ำที่เหลือใช้มากมาย เอ๊ะ จะทำอะไรดี ทำรถของเล่นดีไหมนะ คุณยายเลยพาน้องฟอร์ดทำรถของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ บ้านน้องฟอร์ดซื้อน้ำดื่ม จึงทำให้มีขวดเหลือใช้มากมาย ตัวรถทำมาจากขวดน้ำ ล้อรถทำมาจากฝาขวดน้ำ แกนรถทำมาจากไม้ลูกชิ้น ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ มีสกอตเทปอยู่แล้ว ทำยังไงดีนะรถถึงจะแล่นได้ไกลกว่านี้ เอ๊ะ น้องฟอร์ดเคยซื้อลูกโป่งไว้นี่ นำลูกโป่งมาติดกับรถของเล่นดีกว่า จะได้เป็นรถของเล่นพลังลม หลอดก็มี ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นเลย ไม่ต้องซื้อ แค่นี้เราก็ทำรถของเล่นพลังลมได้แล้ว เป็นการนำวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ หน่วยบริการวิเชียรบุรี ขอขอบคุณค่ะ